ฮัลโหลสิบนาทีครับถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลปากเกร็ดนะครับสิบนาทีครับผมออกจากบ้าน นี่เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่เจโฮมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเป็นทำเลศักยภาพที่ค่อนข้างหายากนะฮะเพื่อนๆที่ทำงานในโซนรัศมีประมาณนี้นะฮะพลาดไม่ได้เลยกับหลังนี้
In the dark, we, we, we stand apart, we, we never see that the
DeHome by เจโฮมพาเพื่อนๆมาเปิดบ้านสวยอีกหนึ่งหลัง หลังนี้อยู่โซนบางบัวทองนะฮะใกล้โรงพยาบาลปากเกร็ดแล้วก็ใกล้ห้างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง สิบ กิโลเมตร ถือว่าเป็นทำเลศักยภาพอีกหนึ่งหลังที่อยากให้เพื่อนๆพิจารณากันนะฮะและที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าอยู่ใกล้ พื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่ส่วนกลางมีอะไรบ้างก็มีสนามตะกร้อบาสเกตบอล สนามบอลนะฮะแล้วก็ เป็นศาลาร่วมใจนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกในโครงการสามารถไปจอยไปประชุมพาคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆไป relax ออกกำลังกายได้นะฮะเช้าเช้าเย็นๆก็เป็นหนึ่งหลังที่ค่อนข้างครบแล้วก็ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับเดินเพียงแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นนะครับก็บรรยากาศก็ถือว่าบ้านๆเป็นส่วนตัวมากเลยนะฮะครับมาดูภายในตัวบ้านกันว่าอันที่ ยี่สิบสาม ตารางวาเนี่ยฟังก์ชันจะตอบโจทย์เพื่อนๆมากน้อยขนาดไหนนะครับเข้ามาในส่วนของตัวบ้านนะครับโรงจอดรถแล้วก็ตัวหลังคาหน้าบ้านเราต่อเติมให้ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆรับบ้านไปไม่ต้องกังวลจุดนี้ว่า ฉันจะต้องกันเงินอีกสักกี่หมื่นกี่แสนไว้สำหรับรีโนเวทต่อเติมเพิ่มนะครับ ตรงนี้ทางเจโฮมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆย้ายครอบครัวเข้ามาอยู่ก็ สามารถดำเนินกิจการได้อย่างมีความสุขนะครับตัวโถงของตัวบ้านก็ค่อนข้างโอ่โถงเลยสามารถแบ่งสัดส่วนเป็นโซน ทานข้าวโซนรับแขกได้สบายๆเลยนะครับก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลยนะครับ ในส่วนของตัวห้องน้ำตัวครัว สีฝ้าประปาไฟกระเบื้องจัดให้ระดับพรีเมียมไม่ผิดหวังแน่นอนโซนหลังบ้านก็มีโซนอ่า outdoor เปิดผ้าในมุมนี้ก็ได้นะฮะของหน้าบ้านก็จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย มาครับ เดี๋ยวจะโฮมพาไปส่วนของตัวชั้นสองของตัวบ้านนะครับ ชั้นสองตัวบ้านห้อง master bedroom ก็ได้ค่อนข้างกว้างเลย ห้อง master เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ สองเท่าของห้องนอนห้องที่สองและห้องที่สามนะครับห้อง master ในอยู่ในส่วนของตัวหน้าบ้านนะครับก็เป็นวิวเพื่อนบ้านแล้วก็ถนนหน้าบ้านนะครับส่วนห้องนอนห้องที่สองแล้วก็ห้องที่สามก็อยู่ในส่วนของตัวหลังบ้านนะครับมีห้องน้ำชั้นสองให้หนึ่งห้องนะครับก็สามารถใช้ร่วมกันสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบ้านโซนทำเลบางบัวทองไม่ไกลจากโรงพยาบาลปากเกร็ดและเซ็นทรัลเวสเกตนะฮะ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งหลังตัวเลือกนะครับ DeHome ดูแลทุกขั้นตอนเพื่อนๆไปส่งค่างวดกับแบงก์เอานะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกในการเอ๊ะฉันไม่มีเวลาไปแบงก์เลย DeHome มีบริการเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลย DeHome อาจจะรบกวนให้เพื่อนๆเตรียมเอกสารเบื้องต้นนะครับ ก็เตรียมให้ DeHome และ DeHome ก็ไปเคาะถึงประตูหน้าบ้านเลย สวัสดีครับ
In the dark, we, we, we stand apart, we, we never see that.